ยวนะครับสำหรับท่านใดที่ อยากได้ตารางรัฐบาลนะครับหรือว่าเม็ดเดียวรัฐบาลไทยนะครับก็กดไปรอที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย นะ อ่ะสวัสดีพี่อรัญญาครับสวัสดีครับเดี๋ยวรออาจารย์แป๊บหนึ่งนะครับอาจารย์รอคนดูให้ครบสามร้อยก่อนอ่ะสองร้อยสี่สิบคนละ นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนะครับเม็ดเดียว วันที่หนึ่งนะครับมิถุนาอ่ะมิ นะครับก็จะเป็นเลขนี้นะครับอาจารย์ให้ดูเลขสามตัวก่อนทุกคนใครเข้ามาแล้วกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเข้ากลุ่มฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ อ่ะเลขนะครับจะเป็นเลขสามตัวก่อนอ่ะ สามตัวชอบนะครับ สามตัวชอบก่อนนะครับสามตัวชอบจะเป็นเลข หนึ่ง สอง เจ็ดนะครับแล้วก็จะเป็น เก้าหนึ่ง สามนะครับนี่คือเลขสามตัวนะครับนี่คือเลขสามตัวที่ออกฤษชอบนะใครอยากเข้ากลุ่มฟรีกดลิงก์ด้านล่างครับขาดอีกแค่สิบคนสุดท้ายนะครับสิบคนสุดท้ายมาดามวี่มาดามวี่พารวย <laughs> นะครับ เอ๊มาดามวี่พารวยนี่ใครเนาะ เดี๋ยวดูหน่อยนะดูมาดามวี่พารวยหน่อยนะใครเนาะนี่ <laughs> ให้เลขเหมือนอาจารย์ใช่ไหมเนี่ย มาดามวี่พารวยเนี่ยใครเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะครับอ่ะเลขสามตัวทุกคนพิมพ์เลขสามตัวที่ทุกคนเห็นขึ้นมา พิมพ์เลขสามตัวที่ทุกคนเห็นขึ้นมาเลขอะไรบ้างพิมพ์ขึ้นมาครับ เลขอะไรบ้างพิมพ์ขึ้นมาเลขสามตัวที่ทุกคนเห็นนะครับ เลขอะไรเลขสามตัวที่สมาชิกสมาชิกทุกท่านเห็นคือเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลย อ่ะสวัสดีสี่ร้อยท่าน พิมพ์เลขที่ตัวเองเห็นขึ้นมาเป็นเลขสามตัวชอบ นะครับเป็นเลขสามตัวชอบ อ่ะขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี <laughs> นะ อ่า หนึ่งสองเจ็ด เก้าหนึ่งสามนะครับหนึ่งสองเจ็ด เก้าหนึ่งสาม นะครับไม่รู้ว่าจะชอบกันหรือเปล่าเนาะ อีก แปดคนสุดท้าย ใครอยากเข้ากลุ่มฟรีทุกคนรีบกดเข้าเลยนะครับสามร้อยแปดสิบเอ็ดท่าน เข้ากลุ่มฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับ ขาดอีกแปดคนสุดท้ายครับ แปดคนสุดท้ายใครจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มอาจารย์เป็นกลุ่มแนวทางรวมนะครับเป็นกลุ่มแนวทางรวมนะ อ่ะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดคนอีกนิดเดียวครับกดเข้ามาเลยครับ สี่ร้อยแปดสิบสองท่าน สี่ร้อยเก้าสิบสองท่าน โอ้โหนิดเดียวจริงๆอะไรพิมพ์ขึ้นมาครับชอบหนึ่งอะไรพิมพ์ขึ้นมา ชอบหนึ่งอะไรพิมพ์ขึ้นมาอาจารย์ขอบอกเลยว่า เลขนี้นะครับจะเป็นเลขหนึ่งอ่าตัวเลขแรกนะครับเลขที่อาจารย์ฝันนะจะเป็นเลขหนึ่งทุกคนชอบหนึ่งอะไรพิมพ์ขึ้นมาชอบหนึ่งอะไรนะครับ ใครเข้ามาแล้วสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับยังไม่ได้เข้ากลุ่มท่านใดสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับลิงก์ด้านล่างจะเป็นกลุ่มใหม่นะครับเป็นกลุ่มหนึ่งอะไรครับหนึ่งอะไรอยู่ในดวงใจของทุกคนหนึ่งอะไร หนึ่งอะไรอยู่ในดวงใจของทุกคน อ่าทุกอาจารย์ชอบตัวดีครับ อ่าแคปครับทุกคนนะครับนี่คือเลขที่อาจารย์ฝันก็จะเป็นเลขฝันนะครับจะเป็นเลขฝันนะเลขฝันแล้วก็เลขเซียมซีนะครับจะเป็นเลขนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูฉบับเต็มให้ดูฉบับที่ที่เขียนเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับทุกคนอ่ะ โอเคทุกคนสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านแคปนะครับ เอฟ ซี สมาชิกทุกท่านแคปนะรัฐบาลไทยเอาไปก่อนหนึ่งหางแล้วกันใครเห็นชัดเจนพิมพ์เลขหนึ่งเจ็ดนะครับใครเห็นชัดเจนพิมพ์เลขหนึ่งเจ็ดขึ้นมา ใครเห็นชัดเจนพิมพ์เลขหนึ่งเจ็ด นะครับอาจารย์ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับก็จะเป็นเลขนี้เลยหนึ่งเจ็ดเหมือนกันนะครับ อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับทุกคนแคปครับ อ่าแคปไว้เลยนะครับแคปไว้เลยนะ แคปไว้เลยจ้า อาจารย์ลืมเขียนชื่อดินี่เดี๋ยวเขียนชื่อหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวเผื่อแบบเลขมันเข้าแล้วเขาไม่รู้ว่าแนวทางใครนะครับ ออกฤษ อ่าออกฤษณะนะครับ อืมโอเคเขียนชื่อหน่อย นะครับ ชอบเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ อ่ะ โอเคนะครับนี่คือเอ่อเลขรัฐบาลไทยของอาจารย์กฤษณะนะครับอ่ะทุกคนแคปเรียบร้อยแล้วนะครับขออนุญาตแคปก่อน ทุกคนแคปเลยครับแคปเลยอ่ะ นับหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ คำว่าขอบคุณขึ้นมาครับและลงจากไลฟ์สดได้เลยนะครับวันนี้อาจารย์กฤษณะก็ นะต้องรอต้องขอตัวลงจากไลฟ์สดก่อนนะครับเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องร้อนมากแอดมินเอาลิงก์สั่งทูปมาปักไว้รอ